ใส่พริกลงไปครับ กับม่วงปลา ใส่บักเฟืองครับจากแซ่บเอาไปเผาไฟก่อน โอ้ทำต้มเอ็นแก้วด้วย แบบนี้เลยแซ่บ อ๋อแต่เปื่อยดีมากเลยครับ เสือก็มี เสือเทงเลยครับควายอะไรอยู่เสือ
ได้
เอาเสือผสมน้ำหน่อยได้อยู่ครับ
ครับ
งานกีฬาอบตพอดีเลย
ตีบอลเล่ เป็นมองเลยเนาะ แข็งแข็ง
มันหวานจังน้อยย้ำกิน นะครับเสือ เสือนี่นะมีเซ็กเนื้อได้ด้วย มีน้ำใดบ่ครับเออ
อืม
ครับ มันแซ่บมือ ว้าว แต่ได้กินเนื้อซึ่งก็หิวเขาแล้วครับผมสุดยอดมากเลย สดดีมาก โอ้ เอิ้นนอกข้างในครับบางที
อืมสันนอกสันใน
ข้างนอกบ่ มีนอก มีครับในนุ่ม ลายเนื้อด้วย หั่นเลย ครับตรงนี้
ใส่ล้างน้ำบ่ครับ
เอาเลยครับ โอ้ยกรอบดีเลย
ใส่บักเฟียงกันเนาะ
ครับ เพิ่นยังครับ
ใส่บักเฟียงครับ
ใบบักเฟียง
ใส่
ใส่
ใส่บักเฟียง
ใส่บักเฟียงนะครับผม
ครับผม
โอ้อ่อนดีครับ มาตำกันแล้วล่ะครับนี่
สายใส่
เออ หัวใจ
มาแจกเล็กน้อยครับ
ตอบ
หลายๆแนวแซ่บ
เนี่ย
เครียดหลายป่ะครับ
แบบแต่พอขาเลย ลองได้ดูดนิ้วครับผม อนุไม้ เกลือ เกลือครับผม แล้วก่อนโอ้ยสดเดือดแล้วหนึ่งที อ๋อน่ากินมากครับผม ความเผ็ด โอ้โห ลองกินนะครับผม แต่นะ โอ้โหหอมมากเลยครับผม สุดยอดปรุงมาครับว่าแล้วครับ สดๆจากต้นเลย รับรองน้ำหูน้ำตา นัว หน่วยใหญ่สุดเลย เหลือน้ำด้วย หลังลานเลยนะครับนี่ ผักเยอะแยะเลย โอ้เฟี้ยงตัวนี้แหมของแสบด้วยครับนี่ ไอ้แบบเฟี้ยงครับผม สุดเลยแบบเฟี้ยงด้วย ข้าวเหนียวแบบ ว่าห่อนเท่าไหร่ครับเดี๋ยวไปสดกันครับ เดี๋ยวคืนมากแล้วกันครับ จากซี่น้ำพร้อม หมูขา ที่เด็ดบกม่วงปลาครับผมสวัสดีครับผม มาครับ โอ้ย นี่ครับ กรอบๆเลยเนื้อหยิบขึ้นมานี่ เสือเยอะๆเลย ใส่พริกลงไปครับ อื้อหือ แซ่บมาก สุดยอดเลยครับผม
ถุงระพีครับจากสมุทรสาครจะเปิดเฟรม สมกับเป็น ผู้ ตัดเชือกเลยนะครับรอบรองชนะเลิศสูสีมากๆครับสาครกับเลย
มีน้ำระบายแบบส้มเย็นเลยครับผม เย็นขึ้นมาเลย เดี๋ยวพาเบิกเอ็นแก้ว เอ็นแก้วสามสันแล้วก็ โอ้ ความ น้ำตาไหลเลย สุดยอดครับผม จับมือจับยังหอนเลย
อื้อหือถุงระพีสู้เลยครับแต่ว่าก็ดึงขาวขึ้นมาด้วยนะครับ
นะครับอยากแสบเห็นแบบนี้ ต้มเอ็นแก้ว อื้อหือ อื้อหือ แซ่บมาก
อ่าครับธรรมดา
โอ้โหเต็มมือเลย
เริ่มนับหนึ่งก่อนครับสำหรับเลย
ไปไสล่ะ
เนี่ยกรอบหวานมากเลย อย่าลืมเอาเสือใส่น้ำครับผม กับหมวงปลา อื้อหือ อื้อหือกรอบมาก
เฟรมตัดสินของก็ต้องเนียนๆหน่อยครับทั้งคู่เพราะว่าแพ้ไม่ได้นะครับเฟรมนี้
ใครมาก้อยสมเขากันเลยครับเนี่ย ปลาหวานเลือดเต็มปาก จุ๊บจิ๋วแล้วก็คือ อร่อยมากเลย นี่เสีย เครื่องในมีสุยางมาที่นี่
แดงหลุมกลางเล่นได้หรือเปล่าครับน่าจะได้ครับเหลี่ยมนี้
พริกน้ำ ให้กาดสนุกเกอร์ไปด้วย อื้อหือ อื้อหือหอม อื้อหือ
เตะสุ่มแดงครับ
แต่มาน้องใหญ่ก็มาร้องครับผมเจ้าครับอุ้ยเสือ หวานกรอบ ตับด้วย ใบบักเฟืองครับแต่แซ่บเอาไปเผาไฟก่อน อื้อหือ
อ่ะสวยครับ แต่ลูกนี้ไม่มีสีเล่นนะครับ
กะเพรามันสิมันผมว่า
กลายเป็นต้องกันยากนะครับ
เอามา ไข่หลังหัวใจ อื้อหือ
ดูว่าจะ
พักยังครับไผ่เอิญ
เล่นสีอะไรครับ เล่นเขียวส่งขาวไปหลังดำครับ
หอม ยอด ทีเด็ด
ขาวไป เก็บไว้ชิ่งล่างครับลูกนี้
อื้อหือ เจ้าผมแซ่บก็อยู่ สุดธรรมดาผมกินกล้วยแบบซอยสิบ่ได้หลายเท่านี้เด้อครับผมอันนี้มันแซ่บมากเลย ยอมรับฝีมือ อื้อหือ อื้อหือ
อืมสู้หลุมยาวแม่นเลยครับจังหวะนี้ เล่นดำลูกนี้นี่
เสียงนะครับดีกับสุดยอดครับ
อ่าต้องดูครับ จะเล่นแบบไหน
ตามกันว่าแตกเลยเหรอ ต้องแบบนี้
อืมเลือกวางสูงหลังเขียวครับ
โอ้โห มันจะตำกันแตกโป๊ะเลย อื้อหือ ผมคืนครับผมไปกล้าเพราะ โอ้โหเงินลิ่นครับคือได้ทำรุ่นนี้ อื้อหือ ก็เจือกเอาไว้อยู่ ขึ้นมาก อื้อหือ โอ้โห ขอบคุณครับ
อาจจะต้องใช้เล็บโก่งนะครับ ไม่ถึงครับ
ไปครับผมสามมากไม้มหาศาล มาลองครับผม ร้านเดียวไปรู้บ้าน สุด กรอบหวานแบบนัวผู้ดีเลยยอมรับฝีมือ